สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็พ่อพ่อก็แม่นาอีกแล้วเนาะจ้าในเสาร์ของวันที่ยี่สิบห้ากันยาหกห้าเนาะจ้า พิกัดกับบ้านหนองแปกตำบลห้วยข่าอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลคือเก่าน่ะจ้ะ หลังจากที่บ่ได้พ้อกันสองมื้อแล้วเนาะจ้ะเนาะ ที่บ่ได้พ้อกันกับแม่นาก็ไปเฮ็ดบุญมาเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้มันก็เป็นหน้าสังฆทานคู่มื้อนี้หน้าสังฆทาน เฮ็ดบุญแน่เขาป่าแน่เนาะจ้ะเนาะ มาตามไปเบิ่ง ว่ามื้อนี้หลังจากที่บ่ได้พ้อกันสองมื้อแล้ว สิมีหยังให้เก็บบ่เนาะจ้ะเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ตามกันมาเลยจ้า มาหอดก็เจอบานเลยเนาะจ้ะเนาะ <laughs> บานแบบงามเลยจ้ะ เห็ดละโงกเหลืองบานแบบดอกปักใหญ่เลย ว่าแต่เพิ่นสิให้แต่บานบ่แม่นเด้อพี่น้องเด้อ จูมก็มีเด้อจ้ะ พี่จูมมัน หลายดอกพี่จ้ะอยู่พุ่นก็มี จูมกับแบบสวยๆเลยจ้า บานดอกเดียวจูมสวยงามเลยจ้ะ ไม่ได้ตัดตีนเลยจ้ะมาผู้เดียวอีกแล้วมื้อนี้เดินเดียวอีกแล้ว พ่อบานเพิ่นก็ติดธุระเพิ่นเนาะจ้ะเนาะ พ่อบานเพิ่นติดธุระเพิ่นได้มาเดินเดียวได้จ้า โอ้เดี๋ยวคุณแนมเห็นแดงๆไกลๆคุณ เหลืองอยู่คุณจะสองดอกเนาะจ้า แบบงามเลยพี่น้องเอ้ย ทั้งลมก็ออกคือกันเด้อจ้าว่ามันออกแต่ทั้งผู้เด้อจ้าเด้อมัน เพิ่นจะออกอะนะถึงเวลาเพิ่นสิออกคือ อืม ไข่สามดอกเนาะจ้ะ ถึงเวลาอยากออก ตกมันได้ก็ออกเลยพี่น้องเห็ดนี่ ตกลงไปฝนนั่นห้ามเพิ่นบ่อยู่ดอกจ้ะ นี่ก็บานเพิ่นไข่เพิ่นก็อยู่ที่จ้ะเพิ่น ไข่เห็ดเด้อจ้ะเด้อ ตัวนี้ดอกบานเพิ่นตัวนี้ โอ้ยแบบงามเลยจ้ะ สามดอกเนาะจ้ะเนาะ สามดอกเลยจ้าจุ่มๆด้วยจ้ะ คิดว่าหมองไหนเสด็จน้ำออกเบิดสุหมองเลยจ้ะเด้อทั้งลุมเฮาก็ได้ บ่ได้ขึ้นภูหรอกจ้ะ สีขาวจ้าพี่น้อง สีขาวอีกแล้ว อืมหมดแล้วดอกนึงก็จะนี่ สีบานเนาะจ้ะเนาะงามๆเลย วันนี้คือสิแม่นรุ่นเฮ็ดละโงกกับเฮ็ดผึ่งไข่กันเนาะจ้ะเนาะ งามเลยดอกคนนี้ สวยอีกแล้วจ้า โอ้ยขึ้นดอกนึงอีกแล้ว เพิ่นก็ออกไปเรื่อยๆอยู่เนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าเฮ็ดละโงกนะเป็นแต่ออกหลายอยู่เฮ็ดละโงกนะ เฮ็ดผึ่งเขาผึ่งไข่เฮาก็สิออกหลายคือกันนั่นล่ะ ห่างๆกันแน่หันมีแต่ดอกหน่อยจ้ะดอกใหญ่ท่านได้เห็นอยู่ ดอกปับกับพอปับดอกบานก็ได้ <laughs> พุ่นดอกจุ่มเพิ่นอยู่พุ่นอีกแล้วจ้ะพุ่น อืม อืมแม่อยู่พี่น้องเอ้ยหอมนี่ก็ได้ มีจักดอกเนาะหอมนี่เนาะหลายดอกบ่เนาะ น้ำอ้อยดอกนี่คืองามแท้เนาะ อือ ไปเรื่อยๆเนาะจ้ะเนาะ ดอกงามๆจ้า ก็ดอกนี่ กำลังบานงามๆเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย งามๆเลย กำลังบานจ้ะ เฮ็ดกอแดงเนาะจ้ะ ดอกน้อยๆเนาะจ้ะหนุ่มไปเรื่อยๆพี่น้อง ลูกอีกแล้วจ้า สองดอกเนาะจ้ะเนาะ สีเหลืองเลย อืม ดีอยู่ไหนครับพ่อแม่พี่น้องเอ้ย จูบนี่มันดีอยู่ไหนแท้ งามๆเลย อุ้ยสองสองดอกสัญญากัน งามๆเลยจ้ะ ดอกนี้งามๆเลยเนาะจ้ะเนาะ งามขนาด พุ่นนา ไปเรื่อยๆเนาะจ้ะเนาะเฮ็ดผลไข่งามๆเลย ไข่เฮ็ดจังหวะเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เฮ้ยไม่จะดอก มีแต่ไข่สวยๆเลยเฮ็ดดอกแดงนะจ๊ะ นี่ก็แม่น ไข่หน่อยก็ยังยังอยู่เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ย่านมันออกไปเรื่อยๆอยู่นี่ บ่ย่านฝนย่านฟ้าเลยนี่ คุณน่ะไม่จะไข่มันจ้ะ อืม เจออีกแล้วหนึ่งดอกสวยๆจ้า เห็ดผงไข่นะจ้า อืมดอกงามๆเลยเนาะ มีแต่จุ่มงามๆจ้า เอ้ยพี่ก็มีจ้ะ เอ้ยหมดได้มา สองหมื่นน่ะดอกไงเพิ่นก็ ว่าเห็นคนเก็บหลายเพิ่นก็โอ้พุ่นดอกนึง จุ่มๆงามเลยจ้า ตูมงามๆเลย อืมเฮ็ดอย่างหนาดอกนี่มันดอกงามแท้ ม่วนบานมันม่วนยังมันก็บ่ได้ถ่ายได้พี่น้อง พอได้อยู่ได้ เฮ็ดดินเฮ็ดแดงเฮานี่เกิดหลายอยู่จ้ะ ยายนาหันบ่ได้เก็บบ่ได้ถ่ายเนาะจ้ะเนาะ ดอกงามอีหลีจังถ่ายให้เบิ่ง มาแถวนี้คือเจือนแท้เนาะ เฮ็ดเกิดเอาบ่นี่ เอ้า ย่างกาย เฮ็ดผงไข่งามงามพ่อแม่พี่น้องสองดอกเหี่ยงกันลองซอง เกือบไปบ่หันกลับมาเบิ่งเจ้าเนาะบางใบใหม่ ใบเดียวก็บ่เห็นพี่น้องเอ้ย เฮ็ดผึ่งเขาตัวนี่เฮ็ดผึ่งเขาหน่อยเนาะจ้ะ สองดอก กำลังบาน บานท้องยังเหลืองๆอยู่แข็งอยู่ เอาได้อยู่พ่อแม่พี่น้องนี่ ไข่เห็ดละโงกแดงอยู่แล้วเนาะจ้ะนี่ เยือนไปเรื่อยๆเนาะเห็ดละโงกก็ได้ ทางไปหาเห็ดพี่น้องเอ้ย จืนนี่ขนาดว่าตัวบ่อันนี้ปานใดได้นี่ ยังซ้ำนี่เนาะ ฝนตกคู่มือบ่ได้เศร้าพี่น้องเอ้ย มาหอดรถแล้วก็สิ ได้อำลาพาจากพ่อแม่พี่น้องแล้วเนาะจ้ะเนาะ เฮ็ดไปหน้ามื้อนี้ ก็ได้สมควรอยู่จ้ะ มีเห็ดละโงกเห็ดผึ่งไข่เนาะจ้ะ กำลังเข้าป่าได้ดอนเดียว พ่อบ้านโทรมาว่าเจ้าบ่เฮ็ด บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนำเพิ่นบ่พยาบาลเพิ่นประกาศอยู่เมื่อเช้านี้ว่าซั่น เอามื้อนี้คือจังวันอาทิตย์ เพิ่นเฮ็ดอยู่ศาลากลางบ้านเพิ่นว่า เพิ่นเฮ็ดอยู่ศาลากลางบ้านก็สิเฮ็ดตัวว่าก็สิได้กลับมาเฮ็ดติ อยากได้ชูรสน้ำปลาน้ำเพิ่นอยู่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ได้บ่ได้ก็ไปเฮ็ดน้ำเพิ่นเนาะจ้ะเนาะ ได้แน่อยู่จ้ะเฮ็ดก็ได้ คันหาโดนกว่านี้ก็สิได้แน่อยู่บ่จักเนาะ สุดท้ายนี่บ่มีหยังหลายเด้อจ้ะ ให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแห้งมีแต่ความสุขความเจริญเด้อจ้ะเด้อ ฝากนี่เด้อจ้ะเด้อ ฝากแม่นะพาเลาะแน่กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้แน่เนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเด้อจ้ะเด้อ ขอบคุณหลายๆ คลิปนี้ ขอลาพี่ลาน้องไว้เพียงเท่านี้เนาะจ้ะเนาะ พบกันใหม่คลิปหน้าเนาะจ้ะเนาะสวัสดีจ้า